สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสด ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ได้แก่ชาวพฤษภค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ชาวกันย์นะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะ และชาวมังกรค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด มกราคมนั่นเองนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับคนโสด ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ ในเรื่องราวของสถานการณ์บางอย่างอาจจะเกิดขึ้น หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์มังกรนะคะ คนโสดทั้งหลายเนาะ แล้วก็นะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่นะคะ จะมานะคะดู คลิปนะคะ คนโสดนี้นะคะ จะเป็นคนโสดแบบไหนบ้าง มีคนมา มีคนถามเข้ามาเยอะนะคะ ก็คือจะเป็นคนโสดแบบโสดสนิท โสดไม่มีใครเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นคนโสดที่มีคนคุยนะคะ แต่ยังไม่มีสถานะก็สามารถเข้ามาดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรคนโสดนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ทำไมทุกวันนี้คุณถึงกลายเป็นคนโสดนั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่เดวิล อืม นะคะ Emperor ค่ะ Queen ถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่เดธค่ะชาวคนโสด ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรในอดีตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้านะคะ รักเราสองสามคนนะคะ เป็นความรักที่เขาเรียกว่า คุณอาจจะไป ดีลกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะ มีเจ้าของแล้ว มีแฟนแล้ว มีครอบครัวแล้วนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะ อาจจะเป็นชาวราศีนะคะ มังกรนะคะ ราศีเมษค่ะ ราศีพิจิกนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาอย่างที่ไม่บอกเนาะว่า คนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ คุณน่าจะเคยออยู่ในนะคะสสภาวะนะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้านะคะ เป็นรักที่ไม่ถูกต้อง รักที่ปิดบังซ่อนเร้นนะคะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันมันกลับไม่ได้ไปไม่ถึงนะคะ แต่ว่านะคะ ไม่รู้สึกว่ามันได้จบลงไปแล้วนะคะ ไพ่เด็ดขึ้นมาแบบนี้เนาะ มันได้จบลงไปแล้วนะคะ คุณเลือกที่จะตัดสินใจนะคะ อย่างแน่วแน่มากๆที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นนะคะ คุณก็เลยกลายเป็นคนโสดมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะคะ อืมสำหรับบางคนนะคะ อาจจะถามว่าจบไหมนะคะ อาจจะกำลังนะคะ คิดที่อยากจะจบความสัมพันธ์ก็ได้ ถ้าหากว่ายังไม่จบนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเดือนมิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวธาตุดินคนโสดพฤษภกันมังกรนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เก้าไม้เท้าค่ะ เจ็ดดาบ ขอโทษค่ะ เก้าไม้เท้านะคะ แล้วก็เป็นไพ่หกดาบค่ะ เป็นไพ่สองเหรียญนะคะ และเป็นไพ่เทมเพอเรนซ์ค่ะ ชาวคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะ เอ่อ มีโอกาสนะคะ มีแนวโน้มนะที่ ขออภัยนะคะ ขอขยับกล้องนิดนึงนะ อืมมีแนวโน้มนะคะที่หลังจากที่คุณตัดสินใจที่จะออกมาแล้วอะค่ะนะคะ ถามว่าเขาจะตามคุณไหม หมายถึงว่าถ้าหากว่าในอดีตที่ผ่านมาคุณเลือกที่จะตัดสินใจที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์นะคะ ที่เป็นรักสามเศร้าเหล่านั้นนะคะ มันรู้สึกว่ามันยังตัดไม่ขาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะตามคุณนะคะ เขาอาจจะมาขอร้องให้คุณอยู่นะคะ ขอร้องให้คุณกลับไป รอเขานะคะ กลับไปแบบว่าอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับนั้นอีกครั้งก็เป็นไปได้นะคะ หรือนะคะ คุณอาจจะในอดีตที่ผ่านมาเนาะ คุณอาจจะตัดสินใจแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยอะค่ะ ว่าเอ้ยฉันจะไม่อยู่แล้วนะ ฉันจะไปแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขานะคะ ก็ เอ่อ เขาเรียกว่าเริ่มที่จะหันกลับมานะคะ มาง้อคุณนะคะ มาแบบมาหาคุณบ่อยขึ้นนะคะ เอ่อ ไปไปกลับกลับถี่มากยิ่งขึ้น จากที่แบบว่าไม่ ไม่เคยสนใจ จากที่แบบว่าปล่อยปละละเลย เขาก็จะแบบนะคะ เอ่อ หันมาสนใจคุณมากขึ้นนะคะ ไป ไปมาหาสู่กับคุณมากขึ้น เพื่อที่จะแบบว่ากักคุณไว้ไม่ให้คุณไปไหนอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ตัวคุณนะคะ เอ่อ ถามว่าจะไปได้ไหมนะคะ คือ คุณอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้มาสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะนะคะ มันเป็นระยะเวลาที่มันเกิดเกิดความผูกพันในความสัมพันธ์แล้วนะคะ มันก็เลยเกิดการลังเลนะ มันเกิดการลังเลเกิดขึ้นนะคะ ว่าเอ้ยจะไปจะไปดีไหมตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมที่จะไปอะไรประมาณนี้ คือเราจะมีการคุยกับตัวเองอะค่ะว่าจะไปไม่ไปดีนะคะ เอ่อ เพราะว่า พอเขารู้ว่าเราจะไปอะเขาก็มาให้ความสำคัญกับเรานะคะ ก็คุณก็เลยเกิดความลังเลนะคะ เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ก็มีการคิดวนไปวนมานะคะ ว่าจะตัดสินใจยังไงต่อไปนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนค่ะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ เจ็ดดาบค่ะ The Sun นะคะ คิงถือไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่สิบเหรียญค่ะ ชาวคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ เอ่อ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ หมายรู้สึกว่าคุณจะเลือกนะคะ เลือกที่จะเดินออกมานะคะ แต่ แต่คุณยัง เขาเรียกว่ายัง ยัง ยังมีความภาวะพะวง ยังมีความ เขาเรียกว่ายัง คือออกมาก็จริงอะ แต่ว่าเหมือนกับ ด้วยความที่อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้มานานนะคะ มันเกิดความผูกพันอย่างที่เมย์บอกแล้วเนาะ คุณออกมา คุณกลายเป็นคนโสดนะคะ แล้วก็คือแบบโสดจริงๆเลยอะ เออ แต่ว่าคุณก็ยัง มี เขาเรียกว่ายังมีความคิดถึงนะคะ ยังมีการแอบดูแอบสืบแอบส่องนะคะ ว่าเขาเป็นยังไง หลังจากที่เราออกมาจากเขาแล้วเนี่ยค่ะ เขาจะแบบคิดถึงเราไหม เขาจะ เอ่อ เขา เขาจะเป็นยังไง เขาจะแบบ มีความสุขดีอยู่กับคนที่เขาเลือกหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ อืม เนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคนโสดชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำด้วยค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ควีนถือเหรียญค่ะ ห้า ถ้วยนะคะ และไพ่ชาริออตนะคะ ชาวธาตุดินคนโสดนะคะ พฤษภกันมังกร ไพ่ทาโร่แนะนำว่านะคะ สิ่งที่คุณอยู่ในตอนนี้นะคะ อืม อยากจะให้คุณเนี่ยนะคะ พิจารณาความสัมพันธ์นี้ให้ดี การที่นะคะ คุณอยู่ตรงนี้แล้วเขาไม่ได้สม่ำเสมอกับคุณนะคะเขาทำให้คุณเสียใจซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ เอ่อ เรามีความผิดหวังกับคนคนนี้นะคะซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็ มันเป็นความเสียใจเป็นความผิดหวังที่เขามอบให้เรามาตลอดระยะเวลาที่รู้จักกันนะคะดังนั้นนะคะ มันไม่มันไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่คุณจะต้องรอต่อไปที่คุณจะต้องอยู่ตรงนี้ต่อไปอะค่ะ move on ได้ก็ move on นะคะเพราะว่า สิ่งที่คุณอยู่ตรงนี้กับความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะคะ ความสัมพันธ์ที่มี มี คนมากกว่าสองคนอยู่ในความสัมพันธ์แล้วตัวคุณกลายเป็นคน รองที่ ต้องผิดหวังเสียใจนะคะอยู่ตลอดเวลานะคะดังนั้นนะคะคุณไม่จำเป็นจะต้องเสียดายเวลาเสียดายความรู้สึกที่ที่มีให้ให้ที่มีให้เขาตลอดเวลามาค่ะอืมไม่ว่ามันจะเอ่อ คบกันรู้จักกันนานสักแค่ไหนนะคะ มันก็ ไม่เท่านะคะความเสียใจที่คุณได้รับไม่ว่าจะระยะเวลาที่คุณรู้จักเขาอะจะนานขนาดไหนไม่สำคัญนะคะ มันสำคัญตรงที่ว่าณวันนี้นะคะคุณนะคะเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้านะคะแล้วหรือยังนะคะคุณเงยหน้านะคะขึ้นมามองระยะทางหนทางนับตั้งแต่วันนี้นะคะเป็นต้นไป อนาคตข้างหน้านะคะจะเป็นอย่างไรคุณสามารถกำหนดได้ไม่ต้องเสียใจกับช่วงเวลาที่มันผ่านพ้นไปนะคะ move on เนาะไพ่ทาโร่ก็แนะนำประมาณนี้นะคะโอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมานะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ